สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็ อันนี้ผ่านมา จริงๆมันใส่ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้วนะครับอันนี้เอาให้ดูนะฮะว่าตู้ปกติเซตมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมีหอยด้วยว่ะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเราต้องจับออกนะเนี่ย เออมาสองตัวด้วย โอ้ย ไอเนี่ยมันแย่งซีนนะหอยอ่ะ อันนี้คือถ้าเซตปกติมานะครับตู้มันไม่มีทางขุ่นอยู่แล้วนะ คือถ้าไม่ได้ไปใส่อะไรพิเรนพิสดารหรือว่า มี อะไรอะ น้ำร้อนเกินหรือว่าอะไรเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหรือไปใส่สารอะไรที่มันทำให้แบคทีเรียมีปัญหาอะไรเงี้ยมันไม่น่ามีปัญหานะอันนี้ไม่ได้ใส่แบคทีเรียน้ำด้วยนะน้ำยังใสได้ขนาดนี้นะครับ น้ำมันใสปิ๊งเลยเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใส่แบคทีเรียน้ำนะ ถ้าถ้าใส่แล้วมัน ถ้าใส่แล้วมันมีปัญหาอะไรเนี่ยให้ทบทวนตัวเองก่อนว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ต้องทบทวนก่อนนะ เพราะตามปกติเซตใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ควรจะใสแบบนี้นะครับ มันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ คือถ้าไม่ได้ไปซนถอนเข้าถอนออกอะไรเงี้ยคือตู้ตั้งใหม่มันไม่ไม่ไม่น่าจะมีมาขุ่นได้นะครับ เลี้ยงแม้แต่ตู้กวดอ่ะ มันยังไม่เป็นเลยนะ เออ ก็ลองลองลอง ลองทบทวนตัวเองดูว่าถ้ามีปัญหาน้ำขุ่นหรือว่า อะไรเป็นเมือกอะไรอย่างเงี้ยให้ลองทบทวนดูก่อนว่าทำอะไรลงไป ถ้าถ้าคิดออกแล้วว่าทำอะไรลงไปก็ให้หยุดการกระทำนั้นไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองอีกครั้งถ้าลองอีกครั้งแล้วมันเป็นก็แสดงว่าให้เลิกไอการกระทำนั้นไปเลยนะ แต่จริงๆถ้ามีกุ้งอยู่แล้วเนี่ย แล้วตู้ไม่มีขอนไม้เงี้ยไม่มีทางมีเมือกอะน้อยมากที่จะมีนะครับ น้อยมากๆ อันนี้หลายๆต้นก็เริ่มเริ่มออกใบใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะฮะโรทาร่ามาคันด้าก็เริ่มนะครับ เริ่มงามนะฮะ น้ำตาเทียนขาวก็เริ่มงาม ดิดีปีดก็ ตั้งตัวตรง มีชัยนี่มันโทรมนิดนึงนะอย่างที่บอกว่าเราเอาไปลอยไว้นานนะครับ ไม้ไม้พวกด่างไม้พวกขาวไม่ว่าจะอนูเบียสด่าง ไฮโกด่างลัดวิเจียด่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ที่เป็นไม้ด่างทั้งหมดนะอเมซอนด่างนะครับคือถ้าจะเอาไปติดตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องมีพวกดิน เป็นก้อนวาบิหรือว่าปักดินนะครับอย่าเอาไปลอยน้ำเฉยๆแบบนี้ มันก็จะโทรม คือเขาก็ทำมาดีแหละที่มันยังไม่ตายนะฮะแต่มันก็โทรม เพราะพวกนี้มันจะสังเคราะห์แสง ทางใบเนี่ยไม่ได้ ลำบากนะครับมันต้อง อาศัยสารอาหารจากดินนะฮะจากรากเป็นหลักนะครับ ไม่เหมือนไอตัวตัวธรรมดาของมันแลนเซียธรรมดาเนี่ยนะครับอาราไกอา งามจนไม่รู้จะงามยังไงแล้วนะครับ โอ้ย หลุดอีกแล้ว เกลียดมากเลยอ่ะไอ ไอจุบยางนีโอเนี่ย เฮ้ยมันหลุดอีกแล้วอ่ะแป๊บเดียวมันก็หลุดอ่ะโหโคตรเบื่อเลยอ่ะ คือจุบยางเดี๋ยวนี้นะอย่าอย่าให้บ่นเลยนะโอ้โหโคตรแห่งความห่วยแตกอ่ะ บัดซบที่สุดอ่ะหาจุบยี่ห้อดีๆยังหาไม่ได้เลยทุกวันนี้ปวดหัวมาก เลยตอนหลังไปซื้อไอ้ไอ้จุบยางรอยัลอ่ะไอ้ปลาทองอ่ะ แต่มันลำบากไงคือคือมันใช้แล้วทิ้งได้ไงแบบพอมันแข็งมันขาวปุ๊บก็โยนทิ้งเลย แต่ทีนี้มันมันเป็นแบบใส่แบบนี้ไง มันน่ารำคาญอ่ะ คือเราต้องไปถอดสายออกมาแล้วมาใส่อ่ะเบื่อ นะครับ ไอ้ไอ้ที่ดินกระจายกระจายเนี่ยพอไอ้ไอ้จุบหลุดมารอบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะไอ้ที่เป็นกระจายกระจายลงมาบนพื้นเพิ่มเนี่ย โหปวดหัวไม่จริงๆนะครับ แล้วแล้วเมื่อกี้อ่ะหลุดอีกรอบเอาเอาเข้าไปแปะอีกรอบใช่ป่ะแล้วหลุดหลุดทันทีเลยอ่ะกระเด้งไปชนไอ้สโตโรจิเน่ดีเป็นอ่ะหลุด ลอยขึ้นมาเลย โอ้โหบัดซบจริงๆนะครับไม่รู้ว่าจุบยางมันเป็นโรคอะไรเดี๋ยวนี้โอ้โหห่วยแตกทุกยี่ห้อเลยอ่ะ เดี๋ยวใครมียี่ห้อดีๆบอกหน่อยนะตอนนี้ก็หาอยู่เหมือนกันลองสั่งหลายๆเจ้ามาทดสอบดูอยู่ เอ ดี เอ ก็ ก็ดีนะแต่ แพงอ่ะ นะแล้วแล้วมันเป็นใส่แบบนี้ไง เป็นต้องเอามาคล้องเอ๊ะ รู้สึก ตัวเล็ก ตัวเล็กมันเอามาคล้องมาจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปหยิบให้ดูนะครับเหมือนจะมีตัวเหลือๆอยู่นะ ไม่รู้เอาไปโยนไว้ที่ไหนในบ้านนะ แต่รู้สึกว่าก็ยังทนกว่าไอ้จุ๊บนีโออ่ะนะ คือก็ไม่ได้แบบอยู่ได้เป็นปีอ่ะแต่ก็อยู่ดีไอ้นี่มันแค่ไม่กี่วันนะมันก็หลุดแล้วเนี่ยโคตรเบื่อเลยไอ้ไอ้นีโอเนี่ย ไม่รู้มันอะไรของมันนะ ไม่ไม่กี่วันแม่งก็หลุดอ่ะ คือกากมากอ่ะบอกตรงๆนะอะไรอะไรก็ดีนะยกเว้นไอ้จุ๊บยางมันเนี่ยแหละกากที่สุดเลยอ่ะ โห เป็นมาตั้งแต่ใช้ครั้งแรกจนตอนนี้มันก็ยังแก้ไม่ได้นะ ปวดหัวชิป อดีนะที่มันมีไอ้แท่งไอ้แท่งไอ้แท่งวงกลมอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีนี่ คงหลุดมาแล้วเราลงมาอย่างนี้เลยอะ <laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะ เซ็งชิป อ๋อมันถึงได้ให้ตัวหนีบมาไง หนีบหนีบล็อกกับ หนีบล็อกกับไอ้ ขอบตู้นะฮะแต่หนีบล็อกกับขอบตู้ ถ้าถ้าพิลึก ไม่ไม่พิลึก ถ้าไปบิดมันนิดเดียวมันก็หักเหมือนกันนะไอ้ตัวนั้นนะโคตรเปราะเลย แม่งโคตรเปราะเลย ทำหักไปหลายอันแล้วนะ แล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นอันยาวอ่ะที่ไปหนีบตู้อ่ะอันนั้นก็ทำหักไปหลายอันแล้วเหมือนกัน แค่แค่แค่ขยับมันนิดเดียวเองนะ หักเฉยเลย ปวดหัวจริงๆ แต่แต่ก็ยังดีนะว่า เอากรรไกรคมๆเอาคัตเตอร์คมๆตัดตัดให้มันเรียบแล้วก็เอามาใช้ต่อได้ถึงหนีบไม่ได้ก็เอาเป็นตัวยาวไปแทนอะไรอย่างเงี้ย โคตรเซ็งเลย เอาเราอาจจะไม่ได้เอาหญ้ากระดาษมาปูแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมีกาซิโอล่าเหลือ เดี๋ยวจะเรามาปลูกให้ดูกัน เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยเอามาปลูก ยังอยู่ในในเจลอยู่เลยนะยังไม่ได้ล้างพอดีเอามาทำให้ลูกค้าแล้ว ไม่รู้จะไปลงตรงไหนแล้ว นะ บัตร เอส เอส จี ก็ ปรับตัวเร็ว มาคันด้าใบแคบก็ปรับตัวเร็วนะครับ บาโคป้านี่ก็ปรับตัวเร็ว มันจะมีแค่ไอ้พวกตระกูลไฮโกอะไรพวกนี้แหละมันจะปรับตัวช้านิดนึงนะครับ ช้ากว่าหน่อย อย่างไอ้สลีปแบร์หรือว่าเม็กซิกาน่ากอยอาร์ตเนี่ยก็เริ่ม เริ่มไอ้นี่แหละนะครับ พวกโรทาร่ามันแป๊บเดียวเอาไปปักมันก็ปรับสภาพแล้ว โทนีน่าก็โอเคอยู่ นะทั้งวัวเปทั้งไอตัว โลตัส ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ซื้อมาก็ไม่ได้ดูเนี่ย อันนี้ก็ฝอยทองแคะนะครับยังไม่เลื้อยลงมา เดี๋ยวค่อยเพิ่มชั่วโมงไฟนิดนึง ไอ้ตู้ตั้งใหม่เนี่ย จริงๆอ่ะมันควรจะใสเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรไง มันยังดินก็ยังเป็นดินปกติอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันขุ่นเนี่ยแสดงว่าเราต้องใส่อะไรผิด หรือว่ามากเกินไป นะอาจจะใส่ไอตัวรองพื้นมากไปหรือใส่แบกน้ำมากไปอะไรเงี้ย ให้ดูให้ดีก่อน เพราะมีโอกาส เพราะตามหลักหลักจริงๆแล้วเนี่ยตู้ตั้งใหม่มันไม่นะมันไม่มีอะไรมันมีแค่ต้นไม้เนี่ยมันมันไม่มีทาง มันไม่มีทางมาขุ่นไม่มีทางมายกเว้นว่าเราไปกวนตะกอนขึ้นมาตลอด แต่ถ้าตู้แบบ สี่ห้าปีไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราปลูกต้นไม้ไม่คุมดินอย่างเงี้ยมีดินเห็นดินโล่งๆอย่างเงี้ย แล้วดินมันเริ่มเป็นโคลนเนี่ยแล้วเราถ้าเลี้ยงแบบพวกปลาเรนโบว์ตะเพียนหน้าแดงอะไรเงี้ยบางทีปลาว่ายแล้วไอ้ฝุ่นที่มันอยู่ข้างใต้มันฟุ้งขึ้นมาน้ำมันขุ่นก็เป็นไปได้อะไรเงี้ย ตู้ขุ่น แต่ว่าถ้าเราปลูกต้นไม้แน่นเต็มพื้นไปเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเล็ดลอดขึ้นมาอะไรเงี้ย ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปแต่ว่า ตู้ตั้งใหม่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมานั่งขุ่นคนไม่มีอะไรดินก็ยังดีๆอยู่นะฮะ มันก็มีกรณีเดียวแหละคือเราต้องทำอะไรเกินเหตุเกินไปนะครับ คือใส่ใส่ก็ใส่กันแบบพอดีพอดีนะไม่ต้องไปอัดอะไรกันเยอะแยะนะครับ เออ อะไรอ่ะ ตอนคุณเมธาตอนพี่จุนนะครับได้รางวัลระดับโลกอะไรเงี้ยตู้เขาก็ไม่ได้เซตอะไร เวอร์วังนะ ผมไปดูเขาแต่เขาเลี้ยงต้นไม้ได้ฟอร์ม นะ เซตก็เซตธรรมดาปกตินะครับ แต่ว่าอยู่ที่การดูแลของแต่ละคนการจัด layout นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเซตเนี่ยมันเรื่องเรื่อง คือถ้ามี มีงบให้ซื้อ รองพื้นดีๆก็ซื้อได้แต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น นะอยู่ที่การดูแลต่อจากนี้ของเราจะเป็นตัวตัดสินนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกตู้ดัชต์พวกอะไรพวกนี้นะ อยู่ที่ฝีมือในการสังเกต รู้จักว่าไอ้ต้นไม้ชนิดนี้ชอบชอบอะไร ต้องให้ปุ๋ย เพิ่มขนาดไหนอาจจะต้องเกินโดสที่เขากำหนดเพราะว่าเราปลูกไม้ข้อปลูกอะไรเงี้ยเยอะมาก อะไรเงี้ยก็ต้องดู ไม่ใช่ว่าเราทำตามตำราอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ก็ต้องดู ดูศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยดูต้นไม้ที่เรามาเนี่ยเราค่อยๆเรียนรู้ไป อาจจะอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่หลักๆเลยเนี่ยต้องเรียนรู้ดูด้วยตัวเองก่อน นะ แล้วก็อย่าไปใส่อะไรพิสดารนะครับ คือ คือมันไม่ใช่ ไม่ใช่สถานที่ทดลองนะบางอย่างเขาทดลองให้จบแล้ว ไม่ต้องไปทดลองต่อ เฮ้ยเบื่อมากเลยอ่ะ มันก็เหมือนแบบ คือโลกแม่งกลมอยู่แล้วอ่ะ เข้าใจปะอธิบายเปรียบเทียบอ่ะโลกแม่งกลมอยู่แล้วอ่ะแต่มันก็ต้องมีพวกแบบไม่ยอมเชื่อแล้วกูต้องไปพิสูจน์อ่ะ คือมันจะไปพิสูจน์ทำไมวะเขาพิสูจน์กันให้รู้อยู่แล้วอ่ะคือบางอย่างมันเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะศัพท์ วิชาการหน่อยนะวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์อ่ะ คือมันเป็น คือเขาพิสูจน์ทดลองจนเขารู้กันหมดแล้วอ่ะคืออันนั้นอ่ะ คือเราก็ไม่ต้องไปทดลองนะครับ ก็ทำตามที่เขาบอกมานั่นแหละจบ นะไม่ต้องไปยุ่งยาก หรือถ้าอยากทดลองก็ทดลองแบบแบบที่เด็กเขาทำในห้องเรียนนะไม่ต้องเอาพวกสิ่งมีชีวิตนี้มาทดลองกัน <laughs> มันไม่ มันไม่ได้ดีนะครับไม่คุ้มนะ ไม่ต้องไปทดลองอะไรบ้าบอคอแตกนะครับอะไรที่เขาทดลองอะไรมาให้แล้วเขามีบทสรุปมาให้อ่านแล้วก็ทำทำ ตามตามเขาบ้างไม่ต้องแบบโอ้โห hardcore ฉันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองฉันต้องอะไรฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้นฉันต้องทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยไม่ใช่ กูโคตรเบื่อเลยแบบเจอเจอประเภทแบบเนี้ย เออช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะครับก็จะเยอะหน่อยนะฮะ อะไรประมาณนี้ นะ จริงๆมันไม่ได้ยากอะหลักๆเลยนะต้นตู้ไม้น้ำเนี่ยเย็นเย็นไว้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้า ถ้า ที่บ้านไม่เย็นและอยากเลี้ยงจริงก็เลี้ยงเป็นใบบก ซื้อแบบใน Shopee เงี้ยหลายๆร้านก็มีอย่างไออะไรนะไอต้นไม้นักกล้ามอ่ะมินอควาวาบิคูสะอะไรเงี้ยสั่งมาเป็นใบบก หรือว่าซื้อเป็นแบบวาบิเข้ามาแล้วก็วางให้มันปิ่มๆน้ำอะไรเงี้ย ให้ยอดมันทะลุน้ำมาอย่างเงี้ยมันมันอยู่ดีกว่านะ คือคือมันอยู่แบบนั้นอ่ะอยู่ร้อนนั้นไม่ตาย แต่ แต่ถ้ากดน้ำอ่ะ เอาจริงๆน้ำเย็นสำคัญกว่าไอไอ ซี โอ ทู นี่ด้วยนะ บอก <laughs> ตรงๆ บางต้นไม้เนี่ยไม่มี ซี โอ ทู เนี่ยอยู่อยู่ได้เลยถ้าอยู่น้ำเย็นนะครับ อย่างโทนีน่าอย่างเงี้ยอยู่ได้เลยนะ แต่ถ้าโรทาร่าเนี่ยอยู่ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่แดงสวยแบบมีคาร์บอนไดออกไซด์นะแต่ไม้เขียวบางประเภทอย่างเงี้ยอย่างโทนีน่าอย่าง ไอ้พวกไม้หัวพวกคลิปอย่างเงี้ยอยู่ได้เลยอยู่สบายเลย นะครับงาม แต่พวกโรทาร่านี่ขอยกเว้นนะอย่าไปเลี้ยง no ซี โอ ทู เลยถ้าใบน้ำนะ มันไม่สวยหรอกไม่รู้จะเลี้ยงไว้ทำไม นะครับ บอกตรงๆเลยอ่ะเออ แต่บางต้นอะไรเงี้ยอย่างโทนีน่าอย่างแต่โทนีน่านี่ก็ต้องเลี้ยงน้ำ พี เอช ต่ำน้ำอ่อนนะครับ คือถ้าไม่ใช้น้ำ อาร์ โอ ก็ต้องรบกวนหยดกดกันนิดนึง นะแต่ต้นไม้ธรรมดาไม่ต้องไปหยดกรดมัน แต่โทนีน่าต้องหยดกรดแบบที่คลิปแรกเราทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะไอ้ต้นไม้ต้นอื่นมันไม่ได้มันไม่ได้เห็นผลหรอกถึงเขาจะมาบอกว่าเลี้ยงน้ำ พี เอช ต่ำกว่าแล้วนู่นนี่นั่นดีกว่า เอาจริงๆนะมองด้วยตาดูไม่ออกหรอก บอกตรง สุดท้ายถ้าเลี้ยงเป็นนะ เลี้ยงน้ำกระด้างเลี้ยงน้ำอะไรมันก็เลี้ยงได้หมดแหละไอ้พวกต้นต้นไม้ปกติอ่ะพวกต้นไม้ตลาดตลาดพวกเนี้ยมันไม่ได้ยากเยอะอะไรหรอก นะครับ แต่กระด้างเพราะว่า ใส่หินเซนริวอย่างเงี้ยเปิดคาร์บอนไปด้วยใส่หินอะไรริวโออะไรอย่างเงี้ยโห ลองไปวัด พี เอช เดแม่งพุ่งพุ่งพุ่งอ่ะ นะครับเพราะยังไงพวกพวกหินที่มีลายขาวอ่ะยังไงก็ พี เอช ขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว แล้วยิ่งไปหยดกรดมันก็ยิ่งเพิ่มพุ่ง ไม่เพิ่มพุ่งพุ่ง เพราะว่ากรดมันไปละลายหินปูนออกมาไง นะ ฉะนั้นนี่ไม่มีความหมายนะครับไม่ต้องไปทำไร้สาระ ไอไอ ไอไอที่ควรจะทำกันเนี่ยก็ แต่บางทีมันกระด้างมากไปเงี้ยก็ต้องใส่เรซินปั่นอะไรเงี้ยแบบ เอ ดี เอ ทำอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะ ก็ถ้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่เดินจริงๆอ่ะค่อยทำก็ได้ถ้าถ้าใช้หินพวกนั้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าที่เคยเลี้ยงมาก็ ก็ไม่เคยไม่เคยใช้หินพวกนั้นไงก็อย่างดีก็เซนริวอะไรเงี้ย เพราะไอ้พวกนั้นมันแพง ไม่มีตังค์ซื้อนะครับซื้อแล้วเสียดายตังค์ นิดนึงคือไม่ได้ ไม่ได้อะไรหินขนาดนั้นนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ มันไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าเราเซตปกติไม่ได้ไปเล่นอะไรพิสดารอะไรเงี้ยคือใส่อะไรก็ใส่ให้มันพอดีพอดีอ่ะแบบพวกรองพื้นเนี่ยก็เอาให้มันโปรยให้มันทั่วๆก็พอไม่ต้องไปอัดกันให้มันหนามากนะครับ พวกพวกไอ้ผงรองพื้นอะไรเงี้ยที่เป็นแบคทีเรียบ้างเป็นเป็นผงถ่านบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันทั่วๆก็พอแล้วไม่ต้องไปอัดอะไรให้มันแบบเข้มเวอร์อะไรเงี้ยนะแบคทีเรียน้ำก็ ใส่ไม่ต้องมาใส่ทุกวันหรอกใส่วันหนึ่งแล้วเปลี่ยนน้ำอีกทีเขาใส่ก็ได้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น ยิ่งตู้แบบยังไม่มีปลาด้วยนะมัน มันไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะนะ อืมขนาดตู้มีปลา ก็ผมก็ยังใส่แค่ครั้งแรกแล้วอีกทีก็เปลี่ยนน้ำ แล้วอีกทีก็คือลืมใส่ไปเลยตลอด <laughs> นะครับ มันไม่มีทางขุ่นอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรพิสดารนะฮะ ก็ระวังระวังเรื่องการใช้อะไรที่มันเกินความจำเป็นด้วยอันเนี้ยสำคัญเพราะรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้จะใช้ใช้เยอะเกินเหตุกันเยอะนะ คือคืออยากอยากให้มันเร็วอ่ะ อ่ะได้เร็วได้แต่ว่าบางทีก็ต้องแลกมาด้วยความผิดพลาด ความพลาดอะไรเงี้ยได้ เพราะว่า เหมือนอยากเร่งให้เร็วก็ใส่ให้มันเยอะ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 ไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเกิดโอเวอร์ไปเกินไปอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสผิดพลาดได้มากกว่าคนที่มันทำมันทำแบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะฮะไม่ได้ยาก แล้วมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าก็เลี้ยงกันแบบแบบนี้มาตั้งมาตั้งนานกันแล้วอ่ะมันแล้วมันก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ยกเว้นว่าแบบ น้ำ น้ำที่ได้มามีคลอรีนมีอะไรเออแล้วมาทำแบคทีเรียล่มอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ แต่จริงๆมันก็ก็โอกาสก็น้อยนะ คือถ้ามันขนาดนั้นอ่ะคือมันต้องดมคือเปิดจากก๊อกมา ตัวเราต้องได้กลิ่นขนาดนั้นแล้วอ่ะ คือถ้าคลอรีนขนาดล่มอ่ะ คือเปิดก๊อกมาแบบแค่เราล้างมือหรือว่าล้างจานอะไรเงี้ยเราต้องรู้แล้วอ่ะ นะ คือคือมันไม่น่า นะครับ คือถ้ามันจะขนาดนั้นอ่ะคือเราต้องรู้อ่ะด้วยเซนส์เราอ่ะเออว่าเฮ้ยน้ำแม่งมีปัญหานะอย่างเงี้ยนะ เออแต่ถ้าแบบ เราก็ล้างมือปกติ ก็อ่า อะไรอ่ะบางบางท่านอาจจะไม่ได้เปิดน้ำจากก๊อกมาเพราะว่าแบบอย่างอย่างอย่างที่รู้กันไงว่า บางทีท่อประปาเรามันก็มีแบบพวกฝุ่นละอองมีแบบ บางทีมันมีพวกเศษดินเศษอะไรที่เศษฝุ่นที่มันค้างจากบางทีแบบซ่อมท่อหรือว่าท่อมันมีปัญหาอะไรข้างใต้บางทีอะไรเงี้ย เออเราก็ใช้น้ำกรองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แค่เราแบบ ล้างมือเราก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่า ว่าเออไอ้คลอรีน ระดับนี้มันน่าจะผิดปกติแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็น่าจะรู้ตัว คือถ้าจะมาบอกว่าน้ำตั้งต้นมาทำให้ตู้ล่มอะไรเงี้ยนะครับ คือเราก็น่าจะรู้ตัว หรือว่าเราเคยเลี้ยงปลาอย่างอื่นมาก่อนแล้วเปิดมาแล้วแบบ เปิดน้ำลงมาแล้วปลาหอบหายใจลำบากอะไรเงี้ยเออก็อาจจะใช่อะไรเงี้ย แต่ขนาดเคยเซ็ตตู้ให้ลูกค้านะ เขาบอกว่าเปิด เปิดน้ำคลอรีน ปลาปลาตายได้นะถ้าเปลี่ยนน้ำบ้านเขาเยอะ ก็คลองยังไม่เคยล่มเลยนะ <laughs> เอาจริง เพราะว่าตอนตอนที่ไปเซ็ตตู้ให้ครั้งแรกอ่ะ คือเราก็ ไม่ได้เอาเครื่องกรองไปไงเพราะเราก็ไม่รู้เขาก็เพิ่งมาบอกว่าเนี่ย ถ้าบ้านเขาถ้าเปิดเปิดน้ำใหม่ทั้งหมดเนี่ยปลาตายได้เลยนะครับ แต่เราก็เซตตู้ให้เขาดู เออต้นไม้มันก็ไม่ได้ละลายกองมันก็ไม่ได้ล่ม คือก็ลองมาแล้วอ่ะเราก็แต่เราก็ไม่ได้กลิ่นนะ เราไม่ได้กลิ่นนะเพราะว่าเราก็ลองเปิดน้ำมาแล้วก็ลองดมหลายครั้งแล้ว แต่คือรู้กันว่าบ้านเขา ห้ามเปลี่ยนน้ำเกินแบบ ห้ามเปลี่ยนน้ำหมดตู้เอางี้ดีกว่า คือถ้าจะเปลี่ยนน้ำหมดตู้เนี่ยต้องไปเอาปลาพวกนั้นออก นะครับมาใส่ถัง แล้วก็ จัดจัดอะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วใส่น้ำแล้วทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยแล้วเอาปลาเก่ากลับเข้าไปเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเปลี่ยนน้ำแบบวนน้ำไปเรื่อยๆเงี้ยอ่าปลาตายนะครับ แต่เราก็ดมแล้วมันก็ไม่ได้ว่ากลิ่นคลอรีนนะเออเราก็ดมแล้วมันก็ไม่มีนะครับ แต่คือ เขตเขตสุขุมวิทอ่ะเออเออเดี๋ยวบอกไว้ก่อน เราก็ลอง พอเซ็ตตู้เวลาทีแรกเนี้ยเราก็ไม่ได้กรองน้ำเราก็ใส่น้ำเข้าไปเลยต้นไม้มันก็ไม่ได้เป็นไรระบบกรองก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะฮะมันก็ อยู่ของมันอย่างนั้นแหละนะฮะ แต่ถ้าเวลาแบบที่ต้องไปรี reset อะไรเงี้ยเออ ดูดน้ำไปด้วยแล้วเอาน้ำใหม่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้เคยลองแล้วปลาหอบต้องรีบตักออกมาไปอยู่ตู้อื่น ถึงได้บอกไงว่า ตู้ตั้งใหม่เนี่ยมันมันไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะอืม คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ถ้ามันมีปัญหาก็แสดงว่าเราต้องทำอะไรเกินเหตุไปสักอย่างสองอย่างนี่แหละ เพราะโดยปกติแล้ว ดิน เอ ดี เอ เค ซี ดิน นีโอ เนี่ย เอ ดี เอ เวอร์สองเนี่ยที่ใช้กันทุกวันเนี่ย มันไม่มีทางขุ่นอ่ะแต่ถ้าเป็น เอ ดี เอ เวอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเป็นไปได้ เพราะว่าน้ำ น้ำน้ำประปาในประเทศไทยนะครับ มาเนี่ย มันน่าจะทำปฏิกิริยากับไอตัวพวกฮิวมัส ในตัวไอดิน เอ ดี เอ นะครับมันเลยปล่อยสีเหลืองออกมา อันนี้เป็นไปได้เพราะว่า พวกนี้เจอเจอความกระด้างไม่ได้ คือไม่รู้กรรมวิธีตอนตอนหลังเขาทำยังไงแต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เป็นเวอร์หนึ่งไม่เป็น แต่พอเขาเปลี่ยนที่ผลิตหรือว่าเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนสูตรอะไรไม่รู้เนี่ย พอเปิดออกมาปุ๊บ พอลงน้ำไปสักพักเนี่ย มันก็เหมือนดินนีโอก็เคยเจอเคสนี้นะบางบางบางที่ที่น้ำเขากระด้างมาก ดินมันก็เลยปล่อยพวกฮิวมัสออกมาหมดน้ำมันก็เลยเหลืองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ทู เคซี่นีโอ มันไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางเหลือง แต่ไอเคสที่นีโอเขาบอกว่าเหลืองเนี่ยคือน้ำเขาอาจจะกระด้างมากจนเกินไปเพราะว่าตั้งแต่ใช้มานี่ผมก็ยังไม่เคยเจอเพราะว่าน้ำเซตตู้ธรรมดาเงี้ยผมไม่ได้ใช้ตู้ไม่ได้ใช้น้ำ อาร์ โอ เลยนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำ อาร์ โอ เลยยกเว้นพวกตู้เรดบีอะไรเงี้ยจะมีใช้น้ำ อาร์ โอ บ้างนะครับแต่ถ้าเลี้ยงต้นไม้น้ำแบบเนี้ยขี้เกียจแบกอะโทนีน่ามันหยดกดมันก็มันก็อยู่ได้อะก็หยดกดเอาดิขี้เกียจ <laughs> เพราะมันต้องไปแบกมาจากตรงที่ห้องครัวนะครับไม่ได้อยู่ตรงตู้ปลาแบกแล้วแบกหลายถังด้วยก็เลยเออช่างมันเถอะอย่าเลยเมื่อยนะฮะหยิบไอ พี เอช เค เอช ไมนัสมาเทสิบมิลยี่สิบมิลบ้างแล้วแต่ตู้อ่ะจบแล้วง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องไปแบกอันนี้สบายใจได้เลยนะถ้าเราเซตธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะทุกเพราะเซตมาให้ลูกค้าเนี่ยทุกทุกอันเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเออเราก็ใช้ของทุกยี่ห้อเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ว่าแต่ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยแสดงว่าบางทีเราจะเข้าใจผิดอย่างที่บอกไงใช้เยอะเกินใช้ของที่มันตีกันอย่างแบกเอซูอย่างเงี้ยฝาทองห้ามใส่คู่กับน้ำยาไอทำน้ำใสทุกยี่ห้อเลยเพราะว่ามันจะไปทำให้ไอตัวแบกเนี่ยตกตะกอนไอไอสารที่เขาใส่มากับแบกเนี่ยตกตะกอนแล้วมันก็กลายเป็นเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกรณีแบบนี้ก็ได้ของที่มันไม่แมทกันของต่างยี่ห้อกันเนี่ยมาโดนกันก็ระวังนิดนึงนะครับต้องระวังกันนิดนึงก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลงกาทิโอล่าดีกว่านะครับเดี๋ยวขอล้างก่อนวันนี้เพิ่งไปเจอไงว่าเออยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอามาใช้เพราะยากระดาษน่าจะต้องไปสั่งแล้วก็กว่าจะมาส่งอีกนะครับแล้วดูว่ายากระดาษเป็นวาบิมันจะยัดยังไงมันไม่น่าเหลือที่ให้ยัดนะโอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับก็เลยเป็นไม้ข้อแล้วก็มีไอ้กระบองน้ำเท่านั้นที่มันเป็นไม่ใช่ไม้ข้อที่เหลือเป็นไม้ข้อทั้งตู้ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ